เฮียดูอะไรเนี่ย
โอ้ยตายตาย
เฮ้ยมัฟตายไอ้มัฟตายเฮ้ยไอ้มัฟตายกูซวยตามเลยเลียน
กูกำลังไปช่วยกูกำลังไปช่วย
ไอ้เหี้ยไอ้มัฟตายแล้วไหลมาหากูสานิดไหล
แล้วมันลามถึงกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลามถึงมึงลามถึงมึงเอ
ไอ้เหี้ยตายหมด
โอ้
้ยมึงโดนล็อกให้ซูมเหรอไอ้เหี้ยคือมันเป็นอาถรรพ์ไร้สัตว์
อย่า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 
คนดูแบบกูพิมพ์ว่าแบบว่าแบบ
มันโมโหง่ายจัง
carry โง่เลยโดนขาป้อมเนี่ยเฮ้ยไอ้มัฟโยนไอ้ลิ้นดูดิ ไอ้ลิ้น
โอ้ยเอาอีกแล
โอ้
ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยสีเหลือง
เฮ้ยไอ้มัฟมันทำตัวขี้ขโมยสวรรค์ลงโทษมึงดูสวรรค์ลงโทษไอ้ลิ้น
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
สวรรค์ลงโทษ
เขาอยากแบ่งบอลเรียนหรือเปล่า
โอ้แล้วเป็นเหี้ยอะไรไหมขี้วะดอกสองอ่ะไอ้สัสกูรู้แล้วไอ้มัฟออกของไม่ถูกโฉลกกูรองเท้า
ร้อนอ่ะ ฮะ
เอาสีเหี้ยอะไรอีกอะ
รองเท้าสีฟ้ามันออกไม่ได้นะกาลกินีอยู่อ่ะ
เล่นเล่นยาแล้ว
เอา
โอ้ยโดนปลายดาบแตกเลยว่ะ
เห็นไหมพอบัฟฟ้า
วิสาดเกมมิ่งเติมเกมถูกกว่าทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมโคตรง่ายปลอดภัยตอบไวราคาถูกกว่าเติมเองเติมเกมในราคาพิเศษวิสาดเกมมิ่งปลอดภัยตอบไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิสาดเกมมิ่งเติมเกม
ตะกี้แอดวีรายงานพี่ลิ้น ชัดเลยสัตว์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้อันนี้ใส่ร้ายกูแล้วไอ้ลิ้น
ไอสัตว์มีคนบอก
ไอ้ลิ้นอันนี้
โอ้โห
มีคนแคปให้กูดู
ใส่ร้ายแล้ว คือมีคนจับได้จับได้ว่ามันรายงานแล้วก็มาโยนใส่
ไอ้ ไอ้เหี้ย
มีคนแคปให้กูดู
กูโคตรเหี้ย
เหี้ยมึงทำอย่างนี้กับของจื้อไอ้สัตว์กูว่าชีวิต
เอาอ้อยไหมกูดิ
ไอ
มึง
อยากเล่น
วีไอวีไอวีรายงานมีคนบอกเนี่ยเห็นนะ
เอาเอาลิงเอาเอาลิงมาก็ได้ อยากเล่นลิงว่ะเออ
ลิงฮะ โอเคโอเค
โดนแน่มึงอะ
ไม่ใช่คือแบบรายงานแล้วแบบมาฟอร์มกูไงแบบเนียนไอสัตว์
มึง เออไอเฮียมึงแบบนี้มึงนิสัยไอเด็กอ้วนหลังห้องเลยไอเฮียเนี่ยชอบแกล้งเพื่อนน่ะไอสัตว์
สวยแล้ว ถ้ามึงโดนรายงานมึงไปถามกาลิน่าเลยนะไอ้สัตว์ว่าใครว่าใคร
อ่า
กูว่าเกมหน้ามีมีคะแนนลดอ่ะไอสัตว์คอยดูนะ
เฮีย โหแล้วถ้ากูเล่นไม่ได้กับพวกมึงนะเกมหน้านะเนี่ยดูดิ
กูว่าไอไอ
ชีวิตของจื้อไอสัตว์
ไอเอ็มไอมัฟเกมเนี้ยมันผ่านไปแล้วเว้ยมึงจะมาเล่นตัวเหลืองไม่ได้มึงต้องกลับไปเล่นตัวแบบมันมันไม่ตูเลนมันไม่เหลืองจริง
เหลืออีกสิบวินาที
เหลืองจริงมัน
แน่จริง
เฮ้ย
คือลิง
แน่จริงจบเกมมึงเปิด
นี่ skin อะไรอะ skin สีอะไร
เหลืองจริงมันต้องเป็นลิงไอสัตว์
เปิดจดหมายเปิดจดหมายให้คนดูมึงเปิดจดหมายให้คนดูดูเลยนะ
มึงไม่ไอ้ไอ้วิ่ง
มึงไปเปิดจดหมายให้คนดูดูเลยนะ
มันบอกด้วยเหรอวะว่าใครรายงาน
เออมันบอกมันจะมีรายงาน
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะได้รู้ไอ้เหี้ยมัฟ
โดนแน่ไอ้มัฟไอ้สัตว์ ควายธนูเข้าท้องอ่ะคืนนี้กูบอกเลย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวใน
เล่นอย่างเงี้ย
ไปดูได้
อีกห้าวินาที
ผมเปิดจดหมายให้ดูได้ผมไม่มีอะไรไอ้นั่นน่ะโดนแน่นอน
ศัตรูไปด้วยกัน
จดหมายกูก็ไม่มีแน่นอนเดี๋ยวดู
โอเค
รายงานว่ากากตุ้ยเออเขียนว่ากากตุ้ย เขียนอย่างนี้ด้วยครับลิ้น จบเกมนี้มึงเปิดให้ลูกเพจดูเลยนะ
เออ
ไม่เป็นพยานเลย
ได้
ลิ้นเปิดเลย
นะ
ได้เห็นแน่
เออ
อย่ามาอ้างระบบบั๊กนะไอ้สัตว์
เออ
เออไม่มีอ่ะ
โอเ
ไอเฮียวี
อ้าวแล้วที่
ค
อะเปิดด้วย
ผ่านมาที่บั๊กนี่คือมึงอ้างเหรอ
มันมันมันชอบอ้างไง กูโดนมาล้างครั้งหนึ่งแล้วกูจำไม่ได้วันนั้นอะใครมันลุม report กูไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นต่อไม่ได้เลยอะ
อ่า <laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เนี่ยวิโอเลตทำเปรี้ยวนะทำทรงอย่างเงี้ย โอ้ยนี่ไงชอบสีเหลืองเป็นไงล่ะมึงรักพ่อไหมล่ะไอ้สัตว์จะปืนสีเหลือง
เฮ้ยมา first blood ไอ้มา first blood
อะไร อะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับอะไรครับ
ไม่สวยเนี่ย
ทำให้ทั้งนั้น
Solo queue
กูทำให้ทั้งนั้น
ครับ
เฮ้ยเล่นเล่นได้นะเนี่ย
โอ้โห
เกมเกมเนี้ย
ซานิดป่าเลยเหรอ
อะไรที่เป็นสีเหลืองอะดีหมดเว้ย
อ่า
แต่ฝั่งตรงข้ามมันเอาไปใช้
เฮ้ยมัฟไม่เข้าไอ้มัฟไม่เข้าเล่น
โหแบบเดิมแบบเดิม
ดูอยู่ดูอยู่
มันดูเฉยๆมันไม่เข้า
ดูอะไร มึงดูอะไรมัฟไอ้เหี้ยมึงดูอะไรเนี่ย
โอ้ยตายตาย
ไอ้มัฟตายไอ้มัฟตายเฮ้ยไอ้มัฟตาย
แค่เล่นโอ้
อ้า
ไอ้เหี้ย
กูซวยตามเลยเล่น
กูกำลังมาช่วยกูกำลังมาช่วย
ไอ้เหี้ยไอ้มัฟตายแล้วไหลมาหากูสานิดไหล
แล้วมันลามถึงกูด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลามถึงมึงลามถึงมึง
ไอ้เหี้ยตายหมด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมึงโดนล็อกให้ซูมเหรอไอ้เหี้ย
กูแบบระบบกดไม่ได้เลย
<laughs>
ป้อม
อ่ะ
เฮ้ยเออมึง
อาถรรพ์
อย่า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 
เหี้ยอาถรรพ์แก้บนผีแล้วอย่างเงี้ย
อย่าด่าเอลสูดิ เมื่อกี้มันไปด่าเอลสูบอกโดนล็อกให้ซูมอ่ะ
ปุ่มค้างเลยอ่ะ
ไม่ใช่คือป้อมมันวางยาไว้หรือเปล่าจริงๆอ่ะ
มาเก็บ
คือมันไม่มีใครโง่แบบซูมอย่างนั้นเว้ยโดนไล่อยู่อ่ะคือ
มาเก็บค่าไฟ
อ๋อ
ถ้าซูมอยู่คือโง่คือมันไม่ใช่
แต่ว่ามันพลาด
มันมันซูมมันซูมไม่ออกเลยเมื่อกี้
โอเค
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้คือ
ขยับไม่ได้เลยทีเดียว
มันค้างเลยอ่ะ
คือมันเป็นอาถรรพ์ไล่สัตว์ซานิดไหลอ่ะเหมือนบัตเตอร์ไฟอ่ะ
เนี่ยไหลสามเมื่อกี้
เหี้ย มึงปล่อยให้ซานิดไหลได้ไงวะเนี่ยแล้วมันมาล่างเลยเห็นปะ
ไอ้เหี้ย
เออ
เออ
เมื่อกี้กูอยู่อย่างกูสงบสงบก็ดีอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยโดนเหยียบแถบอย่างง่ายอ่ะดูดิ
ดูดิ
ชิบหายละ
แต่กูยังเอาอยู่กูยังไหวกูยังไหวอยู่กูยังไหวอยู่
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับ ตามผมตามอยู่ครับพี่ลิ้น
เนี่ยยังโดนยังโดนยังโดนวีโอเลตนะวีโอเลตจะตายจะตายวีโอเลตจะตาย
โอ้โห ไม่รู้ทำไม
อืม
ผลิตได้ไงอ่ะมันไอ้นี่
ไม่รู้ทำไมเวลาเธอไปเทนจะตายเทนจะตายโดนไปครึ่งหลอด
สวยสวย ทำดีมากครับทำดีมากครับ
ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง
เฮ้ยไอ้มัฟโยนไอ้ลิ้นดูดิ ไอ้ลิ้น
โอ้ย
เอาอีกแล
โอ้้ไอ้เหี้ย
ว โอ้ยเฮียสีเหลือง
ไอ้เหี้ยโซโล่ไม่ช่วยเหี้ยอะไรกูเลย
โอ้
โอ้ยเหี้ยช็อตโยนเลย
มัน
มึงเคย
ลิ้น
ไม่ช่วยอะไรกูเลย
ขึ้นกอเลียสป่ะกูถามจริงไอ้มัฟไอ้เฮีย มึงเล่นแบบเนี้ยไม่เคยขึ้นกอเลียส
ตั้งใจเล่นแล้วพี่ตั้งใจเล่นแล้วขอโทษที
โอ้ย เทนอยู่นี่เทนอยู่นี่กูเห็นอยู่
อ๋อ เหนื่อยจัง ผมต้องสู้กับ
เวลายิงเวลายิงล่างสามนะถ้า
เก้าคน
คือถ้าลงมาได้อะถ้าเป็นคนไทยมีน้ำใจก็ล่างสาม
ตอนนี้ต้องบอกว่าเก้าคน
คือจริงๆมันเป็นหน้าที่ของใครลงไปเนี่ย
ได้ครับ
มันต้องเป็นหน้าที่ของไอ้มัฟด้วยที่ต้องมาแจมเข้าใจปะ
ครับผม
เออ
มามาแก๊งกันอะ
ผมกำลังลงไปแต่ว่าตรงกลางมันเข้ามาแล้วผมต้องกลับ
ศูนย์สอง
มึง
ตรงกลาง
แล้วนะไอ้มัฟอ่ะ
ก็เดินอ้อมดิครับข้างหลังอะเดินแบบเข้าใจปะวกมาทางบัฟแดงน่ะ
มันเจตนาที่จะไม่ไปขามึงเว้ย
โอเคโอเคตรงกลางสองตัวครับไม่ผมไปไม่ได้พี่มันติด
มันจะไม่มามันจะไม่มา
มันพยายามให้ข้อมูลแต่เป็นข้อมูลแบบ
กับพี่
fake news
เนี่ยพี่มันอยู่ตรงกลางสองตัวเห็นปะเนี่ย
โห มันอยู่สามแต่มึงบอกสองนี่มึงแบบล้มมวยปะเนี่ย
เห็นหรือเปล่า สามพี่ <laughs> มันสามอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้พี่มันก็อยู่สามตัว โอ้ย
เข้ายังไงวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ให้มันห้าวจังวะ
ส่งออกไป
มันมันเกินไปว่ะ
ขอบคุณมาก
ว่ามันเกินไปเฮ้ยเฮ้ยมูลสายบนเฮ้ยระวัง
เปิดเลยเปิดเลย
สว
สุดยอด
ย
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยไอ้มัฟดูถูกคู่แข่งหวานเจี๊ยบไอ้ลิ้น
ไวโอเลตโคตรรวย
อ่าได้ดิไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยมันมันจะดีเหรอวะ
หมายถึงว่าทำดีทำดีทำดีครับ ถือว่าทำดีมาก
ตาย
น้ำตาลนี่มันไม่ถูกกับกูนะกูเกิดวันจันทร์อะ
หาน้ำตาไม่ถูกกันเหรอ
ใช่ไอ้เหี้ยมันพูดหวานเจี๊ยบเมื่อกี้
โหไอ้สัตว์เนี่ยแล้วเดี๋ยวเพื่อนเป็นเบาหวาน
ของผมเป็นเอ่อ
เดี๋ยวกู
เป็นผง
เป็นเบาหวานมึง
ว่าเกม
เป็นผง
ทำยังไงไม่มีใครเล่นป่าให้ มาร์คมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
ผมเป็นน้ำตาลที่ขัดสีแล้วเป็นสีขาว
อุ้ยเท่
โอ้โหยิ่งหวานหนักเลย
ระวังนะครับ
มึงแอคอะไรซานิสมึงแอคเหี้ยอะไรสัตว์แอคไอ้ไม่ขี้นะไอ้สัตว์รอดไป
เออ
เดี๋ยวกูสร้างกิวนะรบกวนมาอยู่ในกิวหน่อยนะชื่อกิวของจื้อ
ผมไปดูตรงนี้ให้ ได้ครับพี่
ได้ครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กิวนี้แม่งมีแต่พวกหัวกะทิอ่ะ
เฮ้ยไอ้มัฟมันทำตัวขี้ขโมยสวรรค์ลงโทษมึงดูสวรรค์ลงโทษไอ้ลิ้น
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
สวรรค์ลงโทษ
โอ้โหโอ้โห
ไอ้เหี้ยขี้ขโมยขโมยได้ไงเฮ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้โหดูตายเหี้ยตายยังหมาไอ้สัตว์ตายสาม โอ้
ผมจะไป
มึงจะไปขโมยของเขาได้ไงไอ้เหี้ย
ผมผิดเองไง
เกินไอ้สัตว์
ผมก็จะไปกดดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ผมจะไปกดดันสนิทเมื่อกี้มันเลือดมันน้อย
มันอ้างอ่ะไอ้ลิ้นมันอ้างอ่ะ
มั่นใจว่าทำได้
อ่าอีกแล้ว
ขอโทษที
เฮ้ย
โดน
ผม
ไอ้ซานิส
โดนโดนวิลเลตโดนวิลเลตเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
พลาดเองแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวไอ้สัตว์โยน
เออ เฮ้ย
กลวยเลยซานิมาเลยมันโกรธเลยไปเอาฟ้ามัน
กูกดแข่งไม่ทัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
มันโกรธเลยเห็นนะ
ยังไม่ได้เอาเลยครับเมื่อกี
โจมตี
มันแบบว่าไปยุ่งกับของของมันไงลิ้นไม่งั้นมึงไม่ตายหรอกอันนี้เรื่องจริง
้ โอเค
โอ้
ขอโทษที่ไปยุ่งนะ
อันนี้เรื่องจริงนะดูดิมึงตายเลยลิ้น
เฮียแล้วแม่งทำเพื่อน
ขอโทษพี่ลิ้นด้วย
ทำเพื่อนเจ็บเลยตอนเนี้ย
เออ
ขอโทษด้วยครับขอโทษด้วย
แล้วดูเงินกูเองเงินกูตามไปมีอยู่สี่ร้อยห้าร้อยเลยดูดิจริงๆกู
เออ
ป้อมเลน Dark
ต้องสี่พันเท่า
โอเคขอโทษ
ของเราถูก
กันแล้วนะ
ครับ
ความผิดเลย
โจมตี
ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยไปทำเขาโกรธไงเขาข้างมาตีมึงคาป้อมอ่ะมีที่ไหนซานิสแบบตีคาป้อมอ่ะไอ้เหี้ย
มันโมโหง่าย
ตีคาป้อมแบบ
แล้วไม่ได้ตีใครตีกูไงประเด็น
จังวะ
แบบคนดูแบบกูพิมพ์ว่าแบบว่าแบบไอ้เหี้ย
มันโมโหง่ายจังวะ
carry โง่เลยโดนคาป้อมเนี่ย
เชี่ยมัน
ไหนนะไอ้เหี้ย
ได้วะ
มึงคิดดูกูวางกูวางแถบไว้ตรงบ้านอ่ะย้ำย้ำสามอันเลยมันยังเอากล้าเข้ามาหากูอ่ะ
เล่นพี่
เออจริงวางแถบ
โอเค
ไอ้เหี้ย
ไว้อะ
กูเอากอเอี้ยแปะตูดไม่ทันเลยอ่ะ
<laughs>
อ่ะกูวางสี่อันดูดิมึงจะกล้าเข้ามาไหม
มาอีกแล้ว โอ้ย
วางเหี้ย
ไอ้สัตว์
เหี้ยแถบเลยนะ
ไอเดนแม่งฟิกเกอร์
แถบเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ มึงมึงกางอาณาเขตซ่อนมันมึงเข้าใจปะ
เอาแบบว่ามันมันแก้เคสไอไอไอมัฟแล้วใช่ไหม
อ๋อ ใช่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 มึงแบบเนี่ย
โอเค solo queue ไปลำ
อาณาเขตซ่อนมัน
เฮ้ยเฮ้ยเซิร์ฟ
ป้อมเลนของเรา
ลำ
แหลกวะเนี่ย
ถูกโจมตี
กดตีไม่ติด
สวย
An enemy has been defeated.
ยอดเยี่ยมครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกมเป็นไรวะ
Tower has been destroyed.
ฝากด้วยฝากด้วยทำดีทำดี
แล้วเราเสียร่างอะไรเห็นปะเฮ้ย
An ally has been
โอ
โอ้โห
้
defeated.
ผมทำให้ลิ้นตายอีกแล้ว
ได้กลางได้กลางแดนได้กลางได้บนถือว่าสละล่างไม่เป็นไรได้กลางได้บน
โอเค
คุ้มคุ้มอันเนี้ยคุ้ม
ถัดไป
แล้วเป็นเฮียอะไร ไม่ขี้เลยสัตว์
Your team has destroyed a tower.
กูบอกแล้วไอ้เฮียดวงตกเลยอะช่วงนี้
<laughs>
ไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไอ้มัฟตั้งแต่มึงมาหลอดแดงแล้วเนี่ยมันบัฟต่อเนื่องเลย
เออ
curse อะเข้าใจปะ
โอเค
มึงเข้าใจคำว่า curse
ไม่กู
เอ้ย
of death ปะ
เปลี่ยนสีให้แล้วนะ
มัฟอยู่หลังเพื่อนไอ้มัฟอยู่หลังเพื่อน
Enemy has been defeated.
กูเปลี่ยนสีให้แล้วนี่ไง
ไม่ใช่มึงอยู่หลังเพื่อนมึงสีเขียวมึง
แก
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
สีเหลืองตรงไหนอะ มันต้อง
โอ
โจมตี
เหลืองไอ้เฮีย
เคสีเขียว <laughs> เดี๋ยวหาก่อนอันไหนมีสีเหลืองบ้างมาคนดู
มึงทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นสีเหลืองอะ
เดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึง
Dragon and Slayer have evolved.
ปึ๊บ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
อ่ะพี่ไปพบภาพเป็นอะไร
มังกรมังกรดีกว่ามังกร
เฮ้ยตาเน็ตตาเน็ตพี่ลิ้นระวังพี่เฮ้ยมันโมโหพี่จริงว่ะ
โอ้โห
Has been defeated.
หนีซานิสเจอวิโอเลต
Has been defeated.
เพื่อนแตกหมดโอ้เฮียเดินมาไก่มัฟสวยชิบหายโอ้โหเดินไก่มัฟอย่างสวย
<laughs> ขอโทษครับพี่ขอโทษผมก็บอกพี่แล้วเมื่อกี้พี่ก็ไม่ยอม
ไม่ยอมอะไรวะกูรู้แล้วแต่กูขยับตัวไม่ทัน
พี่ไม่ยอมฟังผมอ่ะ solo queue พี่
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมันจะแช่งเพื่อนตายว่ะไอ้ไอ้มัฟอะ
ไม่จะหมายถึงจะให้สวนสวนเทนให้สวนเทน
อ๋อ
อย่างนี้เราจะเพิ่มความอัปมงคลให้เราปะวะ
เฮียมันลูกอีอ้างอะเนี่ยลูกอีอ้างอะอ้างเก่งนะเฮีย
จะให้สวนจะให้สวนไงก็แบบจะให้ดูแบบ solo queue ครับป้อมอย่างนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยกูลืมไปเฮียกูต้องซุมซูดโอ้โห
โอ้โหลืมลืมโปร
จบแล้ว
อย่าลืมโปรอีกแล้วลืมโปรซูมซูด
โดนกูดิ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตายโดน
An ally has been defeated.
ซุมซูดครับเรียบร้อยนอนวัดดิ
Has destroyed a tower.
เฮ้ยสารนี้แม่งแม่งเป็นเฮียอะไรมันข้างเฮียอะไรวะไอสัตว์ลิ้นมึงเห็นปะ
มันโมโหอ่ะ
เห็นเห็นเห็น
มันโมโห
ไอไอมัฟไอมัฟมันถอยอะ
ข้างเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมันฟิกแล้วนะไอ้มูลาดอะมันฟิกแล้วมันฟิกไปมันฟิกไปละ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ใช้ skill ใช่ไหม
โอเค
มันมันชึบชึบแล้วฟิกทีแล้วก็อันติ
อ๋อโอเค
ไปผมจะปกป้องเอลสุให้เอง
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
How much เงินเท่าไหร่คืออะไรวะ How much เงินเท่าไหร่อนุวัฒน์มึงต้องการอะไรวะ
โอเค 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 Alright. Yeah วิสาเกมมิ่งเติมเกมทุกคนทุกที่ที่คุณเติมเกมเติมก็จะง่ายก็จะปลอดภัยตอบไปราคาถูกกว่าเติมเอง พี่เพื่อคุณเลือกหลากหลายไม่ว่า add Line หรือว่าแค่จะทักเพจเติมเกมในราคาพิเศษวิสาเกมมิ่ง yeah Let's go พับ จี หรือว่า Valo ไม่ว่าจะ Free Fire หรือว่า อาร์ โอ วี เติมถูกเติมง่ายเติมสบายกว่าใครแน่นอนก็ต้องเป็นวิสาเกมมิ่งไอ้ไม่ตอบไวแดชชูไม่นอนนิ่งเขาระบบตัวที่เว็บเดียวไม่มีชิงเข้าไปเติมเข้าไปเติมกันที่วิสาเกมมิ่ง yeah กรา
เขาอยากไปกอเลียนหรือเปล่า
โอ้แล้วเป็นเฮียอะไรไหมขี้วะดอกสองอ่ะไอ้สัส
กระบองพี่แบบผิดทิศหรือเปล่าต้องให้พี่ลินแนะนำนะ
ไอ้เฮียดอก ดอกแรกอย่างแรงดอกสองเออกูถือกระบองผิดมือปะวะ
มึงถือมือซ้ายมือขวาเมื่อกี้
จุย
น่าจะมือขวา
ลองโยกดู
ลองไปซ้ายดูลองไปซ้ายดีกว่า
มันเปลี่ยนไม่ได้เฮียหรือว่ากูออก item ผิดวะ
ออกอะไรอ่ะ
มันอาจจะสีกาลากินีหรือเปล่า เอ้ยลิ้น
อาจจะไม่ถูกโฉลก
กระบอง มันมีกระบองอีกอันนึงอ่ะออกได้นะทารอนอ่ะ
ไอ้ลิ้น กูรู้แล้วไอ้มัฟออกของไม่ถูกโฉลกกู
ฮะ ใช่หรอ
รองเท้า
เอาสีที่อะไรกัน
รองเท้าสีฟ้า
โอ้โห
สีม่วงครับรองเท้าน่ะ
เออ
รองเท้าสีฟ้าหญ้าสีเขียวอย่างเงี้ยเยี่ยวสีม่วงมึงอ่ะไอ้มัฟช่วยเล่นเล่นยาแล้ว
เออ มันออกไม่ได้นะสีเนี้ยเอาจริง
โอเค
มึงต้องเปลี่ยนสีหมดเลย item สีน้ำเงินน่ะมึงต้องเปลี่ยนหมดเลยนะน่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ครับ
ไอ้เหี้ยแบบผิดผิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกาลกินีอยู่อ่ะ ว่าแล้วกูตีไม่ค่อยขี้เลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยครับพี่ พี่สบายใจขึ้นแล้วนะตอนนี้ผมไม่มีรองเท้าแล้ว
เออนี่นี่โอเคสวยสีทองสีทองนำโชคเนี่ย
โอเค โอเค
พี่มาประชด
<laughs> ไม่ได้ประชดก็เปลี่ยนให้ก็อยากให้ได้อะไรก็ทำให้อยู่
ไม่มันไม่ใส่รองเท้าไอ้เหี้ยมันจะเหยียบหนามนะไอ้ลิ้น
เหรอ
โอเคเดี๋ยวกูเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งเอาเป็นสีนี้ละกัน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ไม่มีตังค์ครับพี่
อ่าเนี่ยเห็นปะจนเลยไอ้เหี้ยจนเลย
เอามึงก็ขอแม่ดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
เล่นเกมแล้วจนเลย
เย็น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 
ยีนาเลยป้ายครับ
เออกลับเลยอ่ะเฮียมูหลาดเดินมาหากูกลับเลยโดนปืนใหญ่ยัดหน้า
อ๋อ <laughs>
โอ้
มันกลัวไงบารมีพี่มันน่ากลัว ซูดด้วยพี่ซูดต้องซูดด้วยครับพี่ซูดหน่อย
โดนครึ่งหลอดไอ้สัตว์
เออ ซูดหน่อยพี่ซูดหน่อยซูดหน่อย
โหเทนพอดีเลยเฮีย พอดีคำเลยโห
ซูดหน่อย
แหมไอสัตว์
นิดนึงเฮ้ยแถวถือว่า
แป๊ด
เปลี่ยนรองเท้าให้แล้วครับ
เกมเนี้ยเรายังเล่นชิวๆได้อยู่เว้ย
ใช่
ยังไม่ได้อะไรอืม
มันมันยากเพราะเมื่อกี้รองเท้ามันสีแบบมันไม่ได้ไง
สีไม่ดีเนี่ยเออโอ
อ่ะเปลี่ยนสีแล้วสบายเลยทีนี้
คือตอนนี้สีเหลืองอ่ะมันต้องเยอะกว่าสีน้ำเงินเว้ย
เค
item อ่ะ คือตอนนี้มึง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 ยังสีน้ำเงินแบบเยอะไป
มึงเปลี่ยนเลย ใช่ มึงออกโซล่าเลยหรือไม่ก็ดับคีมึงให้เลือกสองอย่าง
เห็นปะตายแล้ว เห็นปะ คือ item กูแบบออกทองออกแดงออกทองแดงหมด
โอเค
ใช่
นะสีน้ำเงินพี่คือแบบ
มีอะไรสีแดงบ้างนะ
มึงออก โซโซลิงออร่าเลยหรือ
เอาเป็นสีชมพูได้ไหม <laughs> สีชมพู
ไม่ได้อย่าเถียงอย่าฝืนดิ
เออฝืน
ฝืน
โอเค
ฝืนอีกแล้วอ่ะฝืนชะตา
ชะตาเฮียเอาอย่างงี้กัน
โอเค
โอ้โห
มันจีระนายสวัสดีครับ
ผมจะหาสีที่มันเข้าโฉลกกับเพื่อนหน่อยนะ เออ
มีสีเหลืองจะเอาสีชมพู
ไม้ก็จะได้เปลี่ยนสีชมพูให้ไง จะออกอาที่มัน อะไรฟ้าก็จะไม่ออกครับตอนนี้
เอามังกรมังกือเดี๋ยว
ใช่ใช่ต้องมันมันลงไปเช็คแล้วมันลงไปเช็คแล้ว
คนเดียวน่ะเทนคนเดียว
เฮ้ยแต่เฮ้ยเอ็นได้เอ็นได้เพื่อนมันอยู่ข้างบนสามกูเห็นอยู่
โอเค
เฮ้ยมันมามันรับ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 
มูหลาดมามูหลาดมาซ้ายมูหลาดมาซ้ายเห็นปะ
กูเจ็บว่ะ
เพชรไม่มีใครซ้อนแล้วเพชร
พี่เล่นไม่ได้แล้วนะไอไอไอมัฟ
จะตายจะตายจะตาย
ถอยเลยถอยเลย
ยืนอยู่กลางอ่ะ ไอมัฟโดนมูหลานนะ
ไอ้นี่จะตายนี่จะไอ้ไอ้คิกซี่จะตายคิกซี่จะตาย
เคลียร์เคลียร์คีปครับผมเคลียร์คีป
ซานิสซานิสฟรีบนอะ เลนในมัฟนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จะตายจะตายจะตาย carry ครึ่งหลอด
ขออีกเม็ดหนึ่งครับ พี่
Your tower has been destroyed.
เข้าเด็ ตายครึ่งหลอด
ได้ดับแดงแล้วได้ดับแดงแล้ว เฮ้ยซานิสมันสายถึกนะไปไปรับหน่อยไปรับหน่อย
เอาให้จริง เอาให้จริง
แต่ไหวแต่ไหวกูมารับเหมือนกันแต่มานากูจะหมด
โอ้
กูเดินอ้อมเห็นนะขวาขวาขวาเล่นว่าง ไหวป่ะไหวป่ะ
Your tower has been destroyed.
สบายพี่
An enemy has
มามามาพี่เปิดมังกรพี่เปิดมังกรรอพี่เปิดมังกรรอ
สบายพี่ไอสัตว์เหลือสองขอดสองขีดเลยนะไอ้สัตว์
มูหลาดมูหลาดมาเช็คมังกร
มันอยู่ในการคำนวณอยู่แล้ว
มูหลาดมาเช็คมังกรมูหลาดมาเช็คมังกร
สวัสดีครับออกจากเกม ดูอยู่อิสราเอลจริงเหรอ
ได้ครับ
ดูอยู่จากอิสราเอลเลยเหรอ
ครับผม ระวังเทรนด้วยครับ
สับแล้วสับแล้วสับแล้ว
ตอนละตอนละ
น้องมัฟวิ่งมาอยู่ข้างหลังครับพี่โอ้ย
ไอ้มัฟเขามั่วมัฟเขามั่วไอ้ลิ้น
ให้มันตามมาให้มันตามมาเออ
อ๋อ เกือบตาย
มันเห็นเลเซอร์กูมันก็ไม่กล้าเข้าแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีซ้ายมีขวามีขวา หนึ่งนิดนึง
มันมันมัน
Enemy has been defeated.
Solo queue ไอ้ยมูหลาดมันตึงอะไรอ่ะ เฮ้ยโดดไปไหนนะโตโร่โอ้โหอุ๊ย
โอ้พี่จับผิดผมมันไม่ดูตัวเองเลย พี่จะตายแล้ว
มึงโดดผิดทางเมื่อกี้อะกูเห็นอยู่
เฮ้ยไปไปเอา dark ไหมไปเอา dark ไหมหรือว่า
ผมโดดแบบ
ได้ได้
เคลียร์ก่อนเคลียร์
โดดโซน
ได้ได้
สูงก่อนเคลียร์สูงก่อนเคลียร์สูงได้อยู่
ไงพี่โดดโซน เวลมีการเกิด
เคลียร์สูงได้อยู่ไปเอา dark ได้เลย
วิเลตินะวิเลติ
ไปเอา dark ได้เลย
เนี่ยพี่ลิ้นดูพี่วีเริ่มเริ่มเนี่ยพอเก่งขึ้นแล้วก็เริ่มออกความเห็นแล้วเนี่ยครับ
ไม่
ไม่กูเรียน
พี่
ไม่ต้องถูกแล้วไงถูกแล้ว
รู้กูเรียนรู้เรียนรู้จากหนังสือมันแหละ
คือคนอ่านหนังสือมามันไม่ต้องพูดแล้วไง
คือสิบห้าจุดสามสิบเนี่ยเราต้องวิ่งเข้ามาตีแล้ว
เออ
อ๋อ ผมว่าพี่วีเขาดูอวดรู้เกินกว่าพี่ไปนะผมว่า
เวลาทำการมันได้แล้วไงตอนเนี้ยเวลาทำการได้
เนี่ย ใช่เชื่อใจเขาด้วยความเชื่อใจสิ่งที่ต้องมีหน้า สี่ร้อยหกสิบสอง คือความเชื่อใจที่มีต่อเพื่อน
ไอ้เชี่ย
อืมความเชื่อใจ
หนังสือพี่ลิ้นมีสี่ร้อยหน้าครับพี่
ใช่สี่ร้อยหน้าสี่ร้อย
กำลังดันป้อมอยู่
เอ้า
สี่มันมีภาคสองไอ้เหี้ย
มึงอ่านไม่ครบไง
มึงไม่ดูฉบับเพิ่มเติมไอ้เหี้ยนี่ดูเวอร์ชันแรกอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห
โอเคไอ้แต่เดี๋ยวดูเล่มเดียวอีก <laughs> อุตส่าห์สองเล่มทิ้งนะ
ไอ้เหี้ยนี่ดูเวอร์ชันเก่ากูว่าแล้วโง่แปลกๆ
<laughs>
จบละ
แต่กับพี่โตโล
ไอ้เหี้ยไม่ดู
่
ไม่ดูแบบฉบับอัปเดตมันเลย
ฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาไม่เคยดูเลยนะเราอ่ะ
เออ ฉบับปรับปรุงที่ผ่านมา
โอเค นี่ผมต้องไปตามดูอีกเล่มกันเนี่ย
ให้มันเป็นอดีต
เชี่ยเล่มแรก
ไอ้เหี้ยนี่อ่าน
ก็ยาวแล้ว
มึงดูวิเล
แบบไม่
ยังต้องอ่านเล่ม
ตร้องนะ
ท่องแท้
สองเลยเหรอ
มึงเคยดูวิเลตร้องไห้นะเว้ย
ใครได้วะดาร์กอะ
เราได้ดิเฮีย
ไม่อยู่ที่มือใครสัตว์
An ally has been defeated.
เนี่ยดูดีโตโร่โยนเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยแล้วไม่ตายอ่ะ เอ้า
ด่ามันมั่งดีมันเดินมั่วซั่วนะ
โอ้ผมยืนให้พี่ไง
โบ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 
You have defeated an enemy.
ข้างหลังจะตายข้างหลังจะตาย
โซโล่โซโล่ solo queue
ตานิดวิ่งมา เฮ้ยเฮีย
ตอนนี้หมดตอนนี้หมด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาได้นะเอาได้นะ
ซ้อนเลยซ้อนเลยนะซ้อนได้นะ
เงามันไกลพี่
เฮ้ยสานิมั่ว
ปักเงาไว้ไกลมาก
เฮ้ย
มึงรั่วรั่วไอ้สัตว์รั่ว้
โอ ยแม่อ่านหนังสือไงเนี่ยรู้เลยเนี่ย
ด้านขวาด้านขวาเกมนี้เราจะจบที่ขวาได้
ดักเงาครับดักเงา
โอ้ยโดนปลายดาบแตกเลยว่ะ
เห็นไหมพอบ๊อบฟ้านั่นแหละก็อย่าไปเอา
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับโอเคครับขอบคุณครับ
เชฟ
เฮียอะไรเนี่ยเฮียเทน solo queue กูไอสัตว์
เทนแม่งแรงจัดเลย
เกิน
เฮ้ยชิบหายละ
เล่นนานไปเล่นนานไป
เอาละ
อันเรียบร้อย จบแล้วนะ
ได้ป้อมขวาได้ป้อมขวา
โอเค ได้จริงหรือเปล่า
โตโร่ตีขวาหน่อยโตโร่
เฮีย
โตโร่
มึงไปหวังกับ
สวัสดี
ไอ้เหี้ย
คีบอะ
ครับ
ไม่ทันละ
ตอนเนี้ย
เริ่ม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วคีปไม่เข้าแล้ว
เดียวตี โอ้มันฟิกเกอร์
ไม่เมื่อกี้มันมีคีป
สวยสวย
ขอโทษครับขอโทษครับไวโอเลต
เฮียลิ้น
ลงพิมพ์ที่ไหนรับ
กูต้องกูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอ่ะไม่งั้น
มึงเอาโบเคนสเปียร์มาทำเนี่ย
มันแบบต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
เพื่อไม่ให้แคล้วคลาดป่ะที่
พี่บีพี่บี
อะ
พี่บีรู้ดีอีกแล้วนะ
ที่พี่เขียนไว้ในหน้าสามร้อยเจ็ดสิบห้า
อะ
ไม่ไม่ไม่มันมันเป็นการออกออกออกเพื่อหลอกสี
มงคลมงคล
อ๋อหลอกสีอ๋อเป็น
เป็นมงคลเป็น
ออกแล้วหลอกสี
มงคล
ใช่มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศอ่ะเข้าใจปะ
คือตอนนี้มันมันหนักแดงไปเกินใช่ป่ะ
ถอยถอยถอย ถอย
เด็บ
ชี้วิ่งกูแล้ว
ถอย
เฮ้ย โอ้โหกูยังได้หนึ่งตัว โอ้โห
เออ เอลสูบโบเคนตามสูตรนะครับดูไว้นะครับใครที่เพิ่งหัด
อะไรครับ เฮ้ยอะไรพูดอะไรไม่มีแล้วอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นได้ป่ะขอทำไว้ขวานิดนึง
เขา
โอเค
เขาสับของแล้ว
อย่าเพิ่งเล่นเยอะนะ
อ๋อโอเคสับของ
ฉบับเต็มเรื่องเด็กเลี้ยงแกะอะไรครับอะไรอะครับหนังสือเรื่องอะไรไม่มีนะครับเรื่องนี้
สัตว์เอ้ยกดขายไม่ติด ทำไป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  เออ
ในของเรา
เอเอเอมีคีบบนอ่ะเอ้ยสวยสวยขวาได้นะเอเอมาร์ททำให้มันไม่กลับไวเลตเจ็บมาก
ขวาได้ขวาได้ ดักดักไว้ดักไว้อย่างนั้นอะอย่า อย่าอย่าขาตันอย่าขาตันเข้าไป
ไวเลตเจ็บมาก เออเกิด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 ใหญ่รอด
สวยต่อต่อมันเกิดมันเกิด
เกิดเอ้ยมาร์ทโอ้มาร์ทไอ้เหี้ยเอ้ย้มึงไม่ดูหินนั่นหินไม่ได้
เดี๋ยวนี้ตามนี้ ไอ้ติดหินโอ โอ้ยเฮีย นั่นมันหินมาลาไคไม่ได้
โอ้ ย
แต่มันตายแต่มันตายเชื่อผม
ไอ้ไอ้ไอ้หินพลังหยินหยางอันนั้นมันไม่ได้
โอ
มันบางมัน้ตายเหี้ยอะไร
โอเค
ยังไงมันตายครับพี่
เอาไอ้เหี้ยเทนไอ้โง่
ไม่ชมควายมันไม่ได้ของมึง
ไอ้เหี้ยเทนเมาตดเหรอทำไมมาบังเพื่อน
มันบังอยู่แต่มันบังไม่ทันเมื่อกี้
ไอ้วิ่งมาหากูถอยหลังมาหากูดิถอยหลังมาหากู
โอ้ยมันถ่าย
เฮ้ยมึงถอยหลังไปหามัน
เร็วๆ
มันเกิดอยู่ดีเพื่อนมึงเถียงทำไม
มันถ่ายมันถ่ายเนี่ย
มันเกิดอยู่ดี
โอเคโอเคขอโทษเมื่อกี้ออร่าพี่ลิงลิงได้แล้ว
ไอ้ลิ้นยิงวิญญาณเทนด้วยลิ้น
เฮ้ยมันมันหลอดแล้วไอ้คิกซี่เอาหน่อยดิได้ปะ ซูม
โอ้โห
ลิ้นลิ้น
ลมแรงเกินว่ะแถวเนี้ยมึงออกมาจาก
เออ
ลิ้นมึง
ออกมาจากนั้นเร็ว
ลิ้นมึงซ้ำวิญญาณเทนยัง
ทำแล้วทำแล้ว
โอเค
An enemy has been defeated.
ทำดีมากครับลินจาแนล โหดจัดเลย
ไอ้ลิ้นลิ้นมึงซ้ำวิญญาณเทนให้กูทีนึงเร็วเดี๋ยวกูเข้าไปเอง
ได้ได้ตรงไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้นะ
นี่ข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ย
ซ้ำซ้ำเนี่ยนะซ้ำซ้ำซ้ำ
ข้างบน
กูวางแล้วกูวางระเบิดไว้แล้วเดี๋ยวกูกด ซี โฟ ใส่ ฮ่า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 
โอ้ยกูตายเลยกูบอกให้มึงซ้ำวิญญาณมันไงเหี้ยเทนมันช่วยมันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มันยิงอยู่มันยิงอยู่เนี่ยมันยิงเทนอยู่
มันช่วยมันช่วยมันช่วย จะตาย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 วิลเลจจะตายวิลเลจจะตาย วิลเลจจะตายวิลเลจจะตาย
อุ้ย แม่นจัด หนึ่งเมตร
โอ้โหแม่งยังมีแบบ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
หลบอีกไอ้สัตว์เอ้ย
ผมจะ
วิลเลจจะตายวิลเลจจะตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิญญาณมันเฮี้ยนมันโดนไอ้เมดฆ่าไม่ได้
เฮีย มันผีหลอกวิญญาณหลอนปะวะ
ถอย
โดนแบบ
คือมันต้องเป็นไอ้ลิ้นน่ะเป็นคนปิดไว้ด้วยกระสุนไอ้เหี้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน กระสุนปิดวิญญาณใช่ป่ะ
อ๋อ มันเป็นคำสาปสินะ
ใช่ฝั่งวิญญาณมันมึงไป้ไปแบบโอ้โหไปโชว์แอคอะ
เฮ ย
โอเคขอโทษ คนอย่างกูนี่ไม่ควรทำอะไรแบบนั้นเลย
ไอ้เหี้ยเกมตึงเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอนเลยว่ะ
ทำไงดีพี่ลิ้นดาร์กเกิดอะพี่
ออกออกเนี่ยเล่น
มึงก็ตี dark ดิ dark เหินมึงทำอะไรมึงขายผักไงไอ้เหี้ย
โอเค ได้เลยพี่
กูทำขวาทำขวาไว้สูงแล้วตอนเนี้ยมันก็ต้องฉีกออกมาหากูอะ
ได้
นิกต้องรอนิกต้องรอนิกต้องรอเอลสุ
เห็นปะ มึงรอเลยมันกลับมาแน่เห็นปะมูหลาดอยู่ตรงกู
มันไม่ตีมันไม่ตี
มูหลาดเหลือ
พี่มับระวัง
มันไม่ตี
มูหลาดเหลือตัวเดียวปิดได้ปิดได้มูหลาดเหลืออยู่ตัวเดียว
เซอร์ไพรส์นะ
ได้ฝาได้ฝา
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันติ๋มมันติ๋ม
มันไม่กล้าไม่กล้า
แต่มันยึดโซนมันยึดพุ่มซ้ายไปหมดแล้วนะ
แล้วแล้วสมรภูมิตรงนี้เราควรควรว่า
ถ้าจะแลกอ่ะกูว่าเดี๋ยวเสียเปรียบ
ซานิสมันไม่อยู่นะเล่นได้นะซานิสไม่อยู่อ่ะ
ใช่งั้นเข้าเด็กงั้นเข้าเอาเด็กเข้าเด็กมูหลาดก็อยู่ขวาเห็นป่ะเล่นได้เล่นได้เล่น
เอาละครับเอาละ
อย่าลึกอย่าลึก
ได้
ครับ
ล้างพี่ล้างล้าง
อย่าลึกเกินอย่าลึกเกิน
ต่อได้ต่อได้เทนจะตายเทนจะตายเทนแตกเทนแตกมูหลาดมา
สวย ระวังมูลาดระวังมูลาดพี่วี
พี่มีตาเกิดพี่มีตาเกิด
ดูเงาดูเงาดูเงาโอเคถึงอยู่
ค่อยกลับเงาแล้ว
สวย
ใบแล้วใบแล้ว
เกิดเกิด
เตะผมเตะเอาเลยสวย
ประกบดาว
มึงยานตีลำไม่กดยิงธรรมดาวะ
พี่ลิ้น
เออ
อ่าบุกต่อหรือเอาก๊อตพี่
ไม่ไม่ไม่จังหวะนี้ต้องต้องปิดเลยปิดฉากเลยเราอย่าแบบ
ปิดฉากเลยใช่ไหม
โอเค
แบบว่าแบบเขาเรียกว่าไงทำแบบเหมือนแบบมั่นใจอะชะล่าใจไม่ได้เว้ยของพวกเนี้ยเข้าใจป่ะ
แต่ที่เรากำลังจะทำอยู่มันคือชะล่า
แล้วแล้วแล้วถ้าผม
ใช่
ใจหรือเปล่าไอ้สัตว์
แบบชาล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 าอะไรเงี้ยพอไหวไหม
ใช่
งั้นก็ไปงั้นก็ไปจบ
อย่าตลกดีฮัลโหลตลกอีกแล้วนะ
งั้นก็ไปจบเร็ว
ต้องจบต้องจบเห็นป่ะเหมือนดังปรัชญาที่ว่าบนเขามีต้นหลูเข้าใจป่ะ
ได้ครับ
เออ หยดน้ำค้างมองลงมาตั๊กแตนเลิงลาบเนี่ยเฮีย
ไอ้เหี้ยได้จริงว่ะไอ้เหี้ยเราจบได้จริงไอ้สัตว์
มึงฟังหูกูเคยพูดไว้
สุดยอด ข้าขอคารวะท่านลิ้น
และไอ้มัฟเหลือลูกแก้วห้าอันด้วยนะ ตอนจบนะ
ลูกเกี้ยวยี่อะไรกัน
เก็บไว้เก็บไว้ทำอะไรอ่ะเฮีย
ไม่มันไม่ช็อตใครเลย
โห
โอเคเออ
ตูเลนอะ
เล่นซับเถอะตอนหน้ามึงเล่นทูเลนแล้วออกของซับไป ไอ้สัส
ผมก็เพิ่งเก็บ stack มาเมื่อกี้ เออ
เย้คะแนนตึงๆอยู่ทีมเราอ่ะ
เฮ้ยแต่วันนี้แบบมึงมึงแม่งเอาจริงว่ะแบบว่า
ชนะรัวๆเลยดูดิ
คะแนนมึงยังแบบชนะแบบชนะกูชนะไอ้นิกอะ
กู อืม
แต่ว่ากูอะไม่กล้าเหนือมึงนะตรงเนี้ยจังหวะเนี้ย
อืม
โอ้โห
ไม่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 เป็นไรเรา
คือ คือ
ไหน
เราเราไม่
การถือปืนอะ
มึงเปิดมึงเปิดจดหมายให้ลูกเพจดูเป็นพยานเลยอะ
คือกูอะ มึงเห็นป่ะ
หยุดก่อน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 วีหยุดก่อนวี
แม้แม้ว่ากูอะจะฆ่าสิบเอ็ดตายห้า
หยุดก่อนหยุดก่อน
กูฆ่า
วีหยุด
โอ
สิบเอ็ดตาย
ก่อน
เค
ห้ากูยังได้คะแนนน้อยกว่ามึง
วีหยุดก่อนวีหยุดก่อนวีไปเปิด
เพราะว่ากูไม่
เชี่ย
กูไม่กล้าเหนือกว่ามึง
จดหมาย วีไปเปิดจดหมาย
เฮ้ยมันขึ้นเว้ยคนดู
ฮะ
วีไปเปิดจดหมาย
ประวัติถูกรายงานคุณถูกรายงานเมื่อวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดเฮ้ย
วันไหน
วีเปิดจดหมายก่อนวีเปิดจดหมายก่อนวี
วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดวันไหนไม่ใช่วันนี้มึงบ้าเปล่า
ไอ้เหี้ยอันนี้มันวันที่สิบสี่
เออ
เปิด
นาน
มึงใส่
จดหมายก่อน
แล้วเนี่
ร้าย
วี
ย
เปิดจดหมายแล้วเข้าไปที่ระบบวีวีดูสิ
ไหนวะ
เข้าไปแล้ว
จดหมายที่เข้าไปที่ระบบ แจ้ง
เนี่ย
แล้วอันอันอันบนสุดอันบนสุด
เตือน
เวลาตอนเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาที
ระบบได้ตรวจว่าคุณได้กดยืนยันหลังการจับคู่เสร็จเร็วๆนี้โปรดให้ความสนใจกับการจับคู่คุณจะถูกลงโทษจากระบบไม่มี
อันบนสุดเขียนว่าอะไร อ๋อ อ๋อโอเค
เนี่ยกูถูกลบสามคะแนนถูก
เออไม่มี
โอเค
รายงานโดยผู้อื่น
โอเค
เออ
ระบบ
ไม่มีก็ไม่มี
มีชื่อป่ะ
ไม่มีชื่อว่ะ
โอเค
เออไม่มี
เฮีย แปลกๆนะ
เออ
โอเค ไม่มีก็ไม่มีเออกูรายงานยังไง
เนี่ยทำตัวเฮียโหดูดิ
มันยอมรับแล้วไอ้สัตว์เห็นป่ะ
เอามึงมัน
เล่นอย่างนี
มึง้มันอวดเก่งไงมึงก่อนเล่นแล้วมึงอวดเก่งไง
เออ เซฟิต ขอตั้งแต่ตอนแรกแล้วป่ะเนี่ย
มึงมันคนอวดเก่ง ขอให้แม่งโดน report